ฮัลโหล lifestyle by Somsa วันนี้จะ มาเลาะซิปให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ หอบงานมาจากร้านนะคะ เริ่มแรกก็คือใบมีดโกนนะคะ เลาะค่ะ เลาะไว้เตรียมงานพรุ่งนี้อะค่ะ เห็นไหมเอ่ย ช่างซ่าเห็นนะ เนี่ย เลาะซิปค่ะ เลาะซิปโชว์ ดึงต้องดูด้วยนะคะว่าผ้า อันนี้ไหม เนี่ยค่ะ สหชัยครับ น้ำล้นครับ เนี่ยค่ะ แล้วก็กางปีกนี้ไว้นะคะ เนี่ย บิ๊บนี่ เห็นไหมคะ มันมืดเนาะ ไม่มีไฟส่อง เนี่ยค่ะ เนี่ย มืด ไม่ได้คลิปสักคลิปเลยงานที่ร้านเยอะมากค่ะ คิดถึงแฟนคลับ ไม่ได้อะไรวันนี้มาลอดซิปให้ดู เนี่ย มืดเนาะ เห็นไหมคะ เลาะซิปให้ดูค่ะ ดึกก็มาคิดถึง หอบงานมาจากร้านนะคะเนี่ย กางออกไว้ค่ะ พรุ่งนี้ไปเข้าให้เขา เสร็จแล้ว2ตัว เนี่ยค่ะ เลาะซิปนะคะ ใช้แบบมีดโกนเลยนะคะช่างว่า เลาะซิปค่ะ มาหลายตัวเจ้าหนึ่งอ่ะ เลาะซิปค่ะให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ รวดเร็ว เนี่ยค่ะ เลาะซิปแบบรวดเร็วค่ะ ดูนะคะว่าไปทางไหน มีดอะ เราเอาเวลาเราจะ เลาะนี้นะคะ ให้เอาคม เน้นคมให้ คมขอให้อยู่ด้านบนนะคะ บนผ้า ไม่ขาดค่ะ ให้รู้ประมาณว่าคมมีดเราอยู่ระดับไหน เนี่ยค่ะ5 ตัว 6 ตัว อันนี้เป็นซิปซ่อนนะคะ เลาะที่หัวนี้ออกมาก่อนค่ะ ดึงนะคะ ดึงก็ต้องดูเนื้อผ้าเขาด้วยนะคะ ว่าเนื้อผ้าเขามันลุ่ยไหม แต่ถ้าไม่ลุ่ยเราก็สามารถดึงได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ซิปซ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นซิปยีนค่ะ ใช้เวลา ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใช้นี่ ชำนาญแล้วค่ะ ใช้ เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ซิปยีนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวใช้เวลา10นาทีค่ะ แล้วก็มาอย่างยืดนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางยืดตัดขา เขามาช่วงเย็นนะคะ ก็เลยหอบติดรถมา เพราะว่าวันนี้งานที่ร้านเยอะจนไม่ได้ทำคลิป คิดถึงแฟนคลับค่ะ คิดถึงเพื่อนๆ ยังไม่ได้ไปคอมเมนต์ใครนะคะ ถ้ายัง ไปช้าช่วงนี้งานลุมค่ะ ขอบอกว่างานลุมมากค่ะ ช่วงนี้ เคลียร์งานให้ลูกน้องด้วย เวลาเขาเอางานมาส่งก็ต้องเป็น QC ต้องเช็คก่อนค่ะ เพราะว่าเราต้องผ่านไม่ผ่านอยู่ที่เราค่ะ ลูกน้องก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้ยางยืดนะคะ ยางยืดตัดขาตัวนี้นะ จำไม่ผิด ยางยืดตัดขา ตัดอยู่ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ฉีกไว้เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไป พับขึ้นให้ลูกค้า เดี๋ยวเราจะได้จำได้ไงคะ เขาเพิ่งมาให้ตอนเย็น ดูสิคะเนี่ยลูกค้าเนี่ยมัดยางมาเลย แล้วก็ เลาะค่ะ มันด้านไหนแล้วเนี่ยยางยืดเขาอ่ะ อ๋อ ยางยืดครึ่งตัวหมดเลย เนี่ยค่ะ ดู เนี่ยค่ะยางยืด เลาะยางยืดนะคะ จะใช้ใบมีดโกนค่ะ แต่ว่ารู้จังหวะดีนะคะ ว่ายังยืดเรา ว่าผ้าเขาอยู่ระดับไหนในเวลาเราใช้เนี่ย เวลาเราใช้ใบมีดโกนนะคะ แต่เรายังยืดให้ดูสักตัวค่ะ ยางยืด เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้นะคะ ดึงเลยนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูด้วยนะคะว่าเนื้อผ้า เราไอ้มั่นคงไหมอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ค่ำคืนทักทายค่ะ คิดถึงแฟนคลับค่ะ งานเยอะแล้วก็ ไม่ได้ทักทาย อันนี้ในบ้านนะคะ สร้างซ่าบ้านหลังไม่ใหญ่หรอก สร้างซ่าหลังเล็กๆ Family Small ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ